มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มา มาอีกแล้วดูคนเงิน
อ่าตู้กวนเงินนี่ มาแต่เช้าได้มือนี่
เออโอ้เศร้าเลยมือนี่สวยครับ
เออ มาใส่เบิดกล้องนี่เป็นหยังเข่าก็ได้ โอ้ไอติมเพิ่นไอติมยังคือเปื่อยแท้ ครับ
เยอะๆสิเลย
มันอันเก่าเมื่อวานแช่เย็นนี่ว่าบูดด้วยนี่
หมู่บ้านบ่ได้ขายเลยผมต้องออกขายนี่
ฮะ เมื่อวานไม่ได้ขาย
ผมก็มาแตะบ้าน
อ๋อมันหลายมือว่าซั่น
โอ้หลายมือเลย
บูดจะคัก โอ้ย สัมภาระ ใช้มึงดูของแท้อยู่นี่ Yes. ว้าย
แท้มาแท้มา
แท้ด้วย แท้แท้แท้ เอาไม่จิ้มแก้วนั่นเอาออกแล้วบ่ <laughs> ไม่จิ้มแก้วเสียบใส่นมว้าวหมกทั่วนี่เอาสีสีเหลืองเหลือง เออนั่นแหละ โอ้ มากินแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
เออสิบบาทแล้วนี่ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันไอติมมันใหญ่เรา สิบบาท เฉพาะเข้านี่ก็ห้าบาทแล้วคิดแม้กองเข่าแต่ แมงวันเราไปขี่ใจเลยเบ้อ
โอ้
อืมนะครับครับครับ
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
อืมเอาไปไปบ้านนี่ เอาไปทางไหนจอเนี่ย
มันแล้วเป็นเรื่องกลางอยู่
มึงว่าจะไปหาล่อเงินเด็กหน่อยต้องเรียนสนอก
อ๋อไปไปเรียนที่เดียว ที่จะไปรอน้ำพญายอยู่สารกลาง
อืม อืมล่อน้ำมูใหญ่ครับ
ครับอยู่ปั๊มน้ำมัน
แบบ ขายบอเบิร์ดแล้วมานี่แล้วเนาะมาแล้วเนาะ เอามากินแถวอุดไว้แล้ว
เออ
ใช่
ครับครับ
มากินแถวอุดบองนมเลยไอ้บ่เนี่ย เปลี่ยนมาได้มากินแถวนั่น ไปแล้ว